ดอกอะไรเอ่ย หอมมากค่ะคุณผู้ชม จะใช่ดอกกุหลาบ กุหลาบ กุหลาบอะไรนะ กุหลาบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ของญี่ปุ่นนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนที่ออกมาใหม่ๆอ่ะ เป็นสีเขียว แล้วพออยู่ๆไปมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพู นี่ แต่บางอันมันก็ออกมาแล้วเป็นสีชมพูเลยอ่ะ ต้นไม้ผลิใบใหม่เขียว สดชื่นยามเช้า เอ้ยไม่ใช่เช้าแล้ว จะเที่ยงแล้วบ้านอิง หอมมากเลยอ่ะ หอมกลุ่น หอม หอมอันใดจะหอมชื่นใจ เท่าแก้มนาง หอม ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย